วันนี้เราอยู่กับรายการ ครัวคุณนุกนะครับ วันนี้เราจะมา ทำสิ่งบางอย่างครับก็คือการทำมาม่าเผ็ดเกาหลีคูณ2 ใช่ไหม
เอาไข่ไปนะเอาไข่ไปนะ
No
ไม่เอาไข่
ใช่ เราทำสูตรตามแบงกินะครับไปติดตามช่องนี้ได้ เดี๋ยวเราจะขึ้น ชื่อช่องให้นะครับตึ๊ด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 และนี่คือรูปตึ๊ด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  นี่จะทำอะไรครับ นี่คือ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้สำหรับคนที่อยากทำนะครับ
นี่คนละสองอัน
อันนี้คือไส้กรอกครับไส้กรอกอะไรก็ได้ตามใจคุณ แล้วก็มาม่า อะไรก็ได้นะครับแต่ผมใช้
เอาแห้งนี่อะไรเอาแห้งนี่นะ
มันเป็นแห้ง แต่ผมนั้นใช้มาม่าคาโบนาร่าแล้วคุณก็จะใช้อะไรก็ได้ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น
มาม่าเลย
มาม่าเผ็ดเกาหลีคูณ2ของแบงกุนะครับ อันนี้ของแม่มัดใช่ไหม ไม่เกี่ยว
ของแม่งั้น
อันนี้ก็ดู โอ้โหมันช่าง Amazing อเมดากอเมตัง โอ้โหตอนนี้เขากำลังทำคอมผมอยู่นะครับดู โอ้โห what the fuck ติกระกดารา ดารา วัด ปิกระกดาราเอประโอเต เอมูเตเรมูเตรูปังโปเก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 ป โอ้โหมันจะไหม้แล้วครับพี่น้อง พี่น้องมันจะไหม้แล้ว what the fuck วันนี้ เราจะมารีวิวรองเท้ากันนะครับรองเท้าของคุณแม่นะครับ อันนี้ครับรองเท้านี่ครับเป็นยี่ห้อกุชชูนะครับ ซื้อมา624ล้านบาทนะครับ624ล้านบาทอันนี้รองเท้าโอ้โหมีน้องเปียอยู่เลย what the fuck ยังมีกลิ่นตีนคนนะครับโอ้โหซื้อมา63ล้านบาทนะครับ อันนี้ก็ซื้อมา 8,000 ล้านบาทนะครับไอ้เหี้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยกูนึกว่าก็ซื้อ แม่ง เดลิกาโรรา ไปไหนกันหมด เฮ้ไปไหนกันหมดวะ ปิกรุกดาราอิตรากาโดเรปิกรุกอดอรา ปิกรุกอาเดเร เฮ้ย เดี๋ยวไปตอนเขามาเลยนะครับ นี่เขาทำอะไรครับ
ไปใหญ่เรียกคน
เอาไปหยิบไข่ไก่กันนะครับพี่น้องว่าไข่ไก่
เนี่ย ใต้ดิข้างใต้อะเบีย
ไหน
ก้มไปดิ
มีไข่ไก่อยู่3 ฟอง
มีกี่ฟอง
มีอยู่3 ฟอง
เออมา
เอามาหมดเลยเหรอ
เออ
โอเค แล้วเอามาหมดเลยนะคะ คือระวังเดี๋ยวแตกใจเด้อพี่น้อง โอ้โหมัน ฝุ่นยังกับขี้นกติดโอ้โห
เวียหั่นไหมเนี่ยดอกอ่ะ
หั่น
หั่นยังไงอย่างนี้ อย่างนี้
หั่นแนวตั้งแล้วก็หั่นแนวนอนอีกที
เนี่ย
แนว หั่นไส้กรอกด้วยนะครับพี่น้อง ใช่ไหม ปิดประตูก่อนเดี๋ยวยุงกัดเข้าใจเลย โอ้โหน้ำกระเด็น เรามาดูกันค่ะ รอก่อนใช่ไหม
เวียแบบถ้วยเวียมา
โอเคเราไปเอาถ้วยก่อนนะคะนี่ครับได้ถ้วยแล้วนี่คือถ้วยของเรา เอาไส้กรอกเข้าไปพัดในนี้นะคะ ต้องรอใช่ไหม สูตรที่เราเอามาทำนะครับก็คือสูตรของช่องแบงกิ ปึ๊บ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 เดี๋ยวขึ้นรูปตรงนี้แล้วปึ๊บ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  คือชื่อ โอ้โหเต็มหน้าจอ รอก่อนครับ ไปเติมมาม่าเสร็จแล้วนะครับ เข้าใจไหม ไปเติมมาม่าเสร็จแล้วน่ากิน